สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทำใจปอยฝ้ายยังไม่มีรายได้บ้านอาจถูกยึดวอนนายทุนซื้อที่30 ล้านหลังจากที่ก่อนหน้านี้ปอยฝ้าย มาลัยพรเคยประกาศขายที่ดินแปลงหนึ่งที่จังหวัดอุดรธานีเนื่องจากเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิดเป็นอย่างมากเพราะไม่มีงานร้องเพลงและไม่มีงานละครเลยล่าสุดเจ้าตัวเปิดใจว่าตอนนี้หนักกว่าตอนนั้นอีกเพราะเงินเก็บมีเหลือไม่ถึงแสนหากอีกเดือน2เดือนยังไม่มีรายได้เข้ามาก็ไม่รอดแน่บ้านที่ยังต้องผ่อนอยู่อาจถูกยึดแถมอาจถูกฟ้องล้มละลายด้วยซึ่งตนก็ทำใจไว้แล้วเพราะมันไม่มีทางออกอื่นแล้วจริงๆจะให้ตนไปหยิบยืมใครก็ไม่กล้าปอยฝ้ายบอกอีกว่าตนไม่ได้ย่อท้อต่อโชคชะตายังคงพยายามดิ้นรนหาช่องทางทำมาหากินโดยตอนนี้ก็กำลังทำผลิตภัณฑ์บะหมี่หม้อร้อนขายทางออนไลน์ในส่วนของรายได้สมัยโด่งดังจากเพลงมันต้องถอนช่วงนั้นตนยังเป็นวัยรุ่นไม่มีครอบครัวก็เลยไม่ได้เก็บเงินได้มาก็นำมากินมาเที่ยวกับเพื่อนๆแต่เงินที่ได้มาก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นตอนนี้ยังทำเพลงแต่มันไม่ดังเท่ามันต้องถอนเข้าใจว่ายุคสมัยเปลี่ยนไปมากเป็นสัจธรรมเรื่องการประกาศขายที่ดินก็ขายยากเพราะที่ค่อนข้างแปลงใหญ่และกว้าง65ไร่ไร่ละ 500,000 บาทประมาณ30กว่าล้านวอนนายทุนสนใจก็ติดต่อมาได้เรื่องสุขภาพโรคตับอักเสบที่เคยเป็นหายสนิทแล้วเพราะตนเลิกแอลกอฮอล์ได้อย่างเด็ดขาดไม่แตะต้องมานาน2ปีแล้วซึ่งที่เลิกขาดได้ก็เพราะสุขภาพแล้วก็เรื่องหนี้สินทำให้ไม่มีเงินจะซื้อเหล้าเบียร์แล้วรวมถึงการที่กว่าจะมีชื่อเสียงได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะฉะนั้นจะมาทำร้ายตัวเองมันไม่ได้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ